รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด @ณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับทรายอีกแล้วนะคะ ที่ณัฎฐาออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการค่ะ วันนี้นะคะทรายจะพามาดูเจ้า Honda Civic นะคะ FC 1.8 EL ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าสภาพความสวยงามเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ค่ะมาเริ่มกันที่ในส่วนของตัวโคมไฟหน้านะคะ เดิมๆใสๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพไม่มีรอยแกะนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะ ไล่มาจนถึงกระจังหน้าสีดำ piano black แบบนี้นะคะ สีดำเงาๆนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยขูดขีด ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ สภาพเดิมๆใสๆเหมือนกันนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย ตัวล้อแม็กลาย two-tone แบบนี้เลย สีดำผสมสีเงินอลูมิเนียมแบบนี้นะคะสภาพยังใหม่ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยถลอกเลยนะ แล้วก็ตัวซีรีส์ยางนะคะ 21555 R16 ค่ะ กระจกมองข้างก็ยังมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมาให้ด้วยนะคะ สภาพเดิมๆเหมือนกันนะคะ สวยๆ ใสๆเลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบ้ามือจับนะคะ จะเป็นระบบแบบ Smart Keyless นะคะ เป็นสีเงินโครเมียมแบบนี้ ตัดกับตัวโครเมียมสีเงินตรงนี้นะคะ สภาพแผงข้างประตูนะคะ จะเป็นสีเงินโครเมียมนะคะตัดกับในตัววัสดุที่เป็นหนังนะสีครีมแบบนี้ยังดูสะอาดอยู่เลยนะคะ รอยแตกรอยขีดข่วนไม่มีเลยไม่ปริไม่ขาดกับโครงสร้างตัวถังนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ บานถัดไปในส่วนของแผงประตูข้างนะคะ ใสๆสะอาดสะอาดแบบนี้เหมือนกันเลยนะคะ ในวัสดุที่เป็นสีครีมสะอาดนะคะ ไม่มีรอยเปื้อนไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ กับวัสดุตรงโครเมียมตรงนี้ก็เดิมๆใสๆเนียนๆเลยนะคะ โครงสร้างตัวถังเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับค่ะมาต่อกันที่ไฟท้ายนะโคมสวยๆแบบนี้นะคะ ยังเดิมๆอยู่นะคะ สภาพนะคะไม่มีรอยแกะนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์หลังสีดำแบบนี้ สภาพก็ยังสวยงามใสๆไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ พร้อมกับความปลอดภัยในส่วนของกล้องมองหลังมาให้ด้วยค่ะ มาดูท้ายกันนะคะ ในที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับถาดท้ายรองนะคะ แล้วก็ในตัวบุกำมะหยี่ตรงนี้นะ ยังสภาพเดิมๆใหม่ๆ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยเป็นขุยเลย พร้อมกับชุดอุปกรณ์และยางอะไหล่ครบหมดเลยค่ะ โครงสร้างนะคะ โครงสร้างในส่วนของตัวด้านหลังตรงรางน้ำนี้นะ สังเกตในตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยแกะนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะ ไม่มีทำสีกบทับนะคะ ฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะของผู้โดยสารนะคะ ตัวนี้นะคะจะรองรับในส่วนของตัวน้ำมันเบนซินนะคะ มาดูประตูทางด้านหลังกันค่ะ แผงประตูนะคะ ใสๆใหม่ๆเหมือนเดิมเลยนะ ในส่วนของตัวหนังเนี่ยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยขาดนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยเปื้อนเลย กับโครเมียมสีเงินตรงนี้นะ ก็ยังใสๆสะอาดๆอยู่นะคะ โครงสร้างตัวถังเช่นกันค่ะ เม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยครบทุกเม็ดจริงๆค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่น ไม่มีทำสีกบทับเลยนะคะ มาดูประตูบานสุดท้ายกันเลย เช็คสภาพจากโครเมียมตรงนี้นะคะ คิ้วขอบ ประตูนะคะ ก็ยังใสๆอยู่นะคะ สภาพใสๆดูใหม่ๆอยู่เลย กับแผงประตูด้านข้าง ในตัวบุหนังนะ สภาพเนี่ยค่ะ ยังสะอาดใสๆอยู่เลย ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ไม่มีรอยขาดเลยนะคะ โครงสร้างตัวถังนะคะ เม็ดอาร์ตเรียงตัวครบทุกเม็ดค่ะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีทำสีกบทับ การันตีเลยนะคะ ไม่มีชนแน่นอนค่ะ ค่ะ เราดูรอบคันกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวทรายจะพาไปชมห้องเครื่องกันค่ะ มาต่อกันที่ภายในกันนะคะ มาชมภายในกันเลยค่ะ ในตัวคอนโซลนี่นะคะ สภาพเดิมๆนะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลย ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ วัสดุตรงนี้ก็ยังสภาพเดิมๆนะคะ ยังสวยงามเหมือนเดิมค่ะ กับในส่วนของตัวแอร์นะคะ ช่องแอร์ทั้ง 4 ช่องใช้งานได้ปกตินะคะ แอร์เย็นๆฉ่ำๆเลย พร้อมกับในส่วนของตัวจอนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ฟังเพลงนะคะหรือว่าจะโทรศัพท์ก็ผ่านตัวนี้ได้เลยนะคะ เป็นแบบระบบทัชสกรีนนะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ ปุ่มควบคุมทางด้าน ล่างจอนี้ได้เลย กับในส่วนของตัวเกียร์นะคะ ที่หุ้มหนังนะคะที่หุ้มเกียร์นะคะอยู่ในสภาพเดิมนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ไม่มีรอยถลอกนะคะ กับปุ่ม Eco Mode ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีปุ่มเบรกโฮด้วยนะคะ เบรกมือแบบไฟฟ้านะคะ ในตัวปุ่มต่างๆนะคะ สัญลักษณ์ยังชัดเจนอยู่นะ ไม่มีรอยลอก ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ สวยๆเดิมๆเลย พร้อมกับที่วางแก้ว และก็ช่องใส่สัมภาระตรงนี้นะคะ เรามาเช็คในสภาพเบาะกัน เบาะนะคะที่นั่งอยู่นี้นะ จะเป็นเบาะสี two-tone นะคะ ระหว่างสีครีมกับสีดำนะคะ ตัดกันจะเป็นเบาะหนัง สภาพความแข็งความหนานุ่มยังเหมือนเดิม หนานุ่มและโอบกระชับสรีระเหมือนเดิมเลย ในสภาพเนี่ยไม่มีรอยขาดนะคะ ไม่มีรอยปริหรือแตกเลย ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ สภาพยังใหม่ๆเดิมๆอยู่เลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยดูใหม่มาก ไม่มีรอยขาดหรือรอยปริแตกเลย ตัวเบาะนะคะที่ทรายนั่งนะ ผู้ขับขี่เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ จะปรับไฟฟ้าด้านผู้ขับขี่นะคะ กับตัวพวงมาลัยนะ ดูสภาพพวงมาลัยกันนะคะ ก็เดิมๆนะ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยถลอกนะคะ พร้อมกับตัวควบคุมกับหน้าจออยู่ด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ด้านขวามือจะเป็นระบบ Cruise Control นะคะ ทางด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝน ทางด้านขวามือก็จะเป็นระบบไฟนะคะ เรามาดูเลขไมล์กันนะคะ คันนี้นะคะ 119,268 กิโลเมตรนะคะ พร้อมกับระบบที่เป็นระบบ Push Start เรามาดูตรงแผงประตูกันนะคะ แผงประตูก็มาพร้อมกับปุ่มปรับกระจกมองข้างนะคะทั้ง 2 บานนะคะ แล้วก็ปุ่มล็อกรถนะคะ ล็อกกระจก ตัวหนังสือยังมีความชัดเจนครบทุกปุ่มเลยนะคะ สรุปโดยรวมให้เลยนะคะ คันนี้โอเคมากๆเลยค่ะ ทั้งความสวยงามนะคะ แล้วก็ทั้งความที่ยังดูใหม่นะคะ กับระบบต่างๆเนี่ยค่ะ ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยครบครันมากจริงๆค่ะ ถ้าสนใจนะ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นด้านล่างกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเจ้า Honda Civic FC 1.8 EL คันนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะ วันนี้นะคะณัฎฐาออโต้นะคะ เปิดราคาพิเศษนะคะ ก่อนสิ้นปีนะคะ อยู่ที่ 659,000 บาทนะคะ ถ้าท่านใดสนใจเนี่ย เราก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษอีกมากมายนะคะ อย่างเช่น ดอกเบี้ย 2.49% หรือจะเลือกรับดอกเบี้ย 0% นานถึง 12 เดือน หรือลูกค้าท่านใดอยากผ่อนยาวๆ 84 เดือน ก็เราก็มีให้นะคะ หรือนะคะอีกเงื่อนไขหนึ่งขับฟรี 90 วันนะคะ ไปผ่อนอีกทีปีหน้ากันไปเลยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจณัฎฐาออโต้เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะคะ พร้อมส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านทุกท่านเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทรายก็ขอตัวไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าท่านใดสนใจติดต่อ ทรายทางด้านรายละเอียดตามนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวก่อนขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.